สวัสดีครับผม Artefy เป็น pro player เกม Legends of Runeterra ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Legends of Runeterra หลังจากที่อินโนวินพาไปรับชม Shadow Isles กันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับดินแดนของ Noxus กันครับ Noxus จักรวรรดิโดยอำนาจ ผู้ที่อยู่ภายนอกต่างมองว่าพวกเขาโหดเหี้ยม ชอบรุกรานขยายอาณาเขตไปทั่ว แต่ถ้ามองข้ามความกระหายสงครามแล้ว ดินแดนแห่งนี้เป็นสังคมที่เห็นคุณค่า ส่งเสริม และเปิดทางต้อนรับทุกคนที่มีความแข็งแกร่งและกล้าหาญครับ จุดแข็งของ Noxus อยู่ด้วยความดุดันและรวดเร็ว จำเอาไว้ว่า region นี้ถูกออกแบบให้โจมตีไม่ใช่การป้องกัน คุณสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการบุกอย่างหนักหน่วง ทั้งจาก unit ที่แข็งแกร่ง และ unit ที่มี Overwhelm นอกจากนี้ยังมีการ์ด burn ต่างๆ ที่สร้างความเสียหายต่อ Nexus ได้โดยตรง แต่บางครั้งการโจมตีของ Noxus ก็ต้องเสียสละอะไรบางอย่าง พลังชีวิตของ unit หรือว่าต้องทิ้งการ์ดฝ่ายเราไป สำหรับการมาของ expansion ใหม่ Beyond the Barrenwood Region Noxus ก็ได้มีแชมเปี้ยนใหม่อย่างไซออน ที่ได้เข้ามาช่วยเสริมพลังให้กับ deck discard ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และสามารถปิดเกมได้ง่ายมากขึ้น เมื่อมีไซออนเลเวล2อยู่บนบอร์ด นอกจากนี้ทั้งการ์ดไซออน และ unit ตัวอื่นๆ ก็เข้ามาช่วยเสริม deck discard โดยตรง ไม่ว่าจะเป็น Lost Soul สุดยอด unit ของสาย discard ที่จะทำให้คุณทิ้งการ์ดบนมือไปแบบไม่มีเสียเปล่า แต่จะสร้างการ์ด Twinblade Revenant ที่เก่งมากๆขึ้นมาแทนได้อีกด้วย และเมื่อ Twinblade ตาย เราก็ได้รับการ์ด Lost Soul กลับคืนมา นั่นทำให้เราสามารถทิ้งการ์ดแบบวน loop แบบไม่จำกัด และยังทำให้ไซออน level up ได้ไวมากขึ้นอีกด้วย และพอได้โอกาสลงไซออน เราก็สามารถปิดเกมอีกฝั่งได้อย่างง่ายดายสำหรับไซออนนั้น ด้วยความที่มันเป็น discard region ที่ควรหยิบมาเล่นด้วยกันมากที่สุดคงหนีไม่พ้น Piltover and Zaun ที่มีการ์ดเสริม discard ดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Boom Baboon ที่ช่วยสร้างทรัพยากรในการ discard ให้มากยิ่งขึ้น และยังมี Rummage ที่ช่วย discard ได้มากถึง 2 ใบอีกด้วย แนวทางการเล่นจะเน้นไปที่การบุกกดดันในช่วงต้นเกม พยายามเก็บ Lost Soul เอาไว้ เพื่อใช้ในการ discard และพอไซออน level up ก็ลงมาเพื่อใช้ในการปิดเกม ที่สำคัญเรายังมีเดเว่นที่เอาขวานมาช่วยในการ discard และการ์ดของเขายังเก่งมากๆในช่วงต้นเกมอีกด้วย สรุปแล้ว Noxus ใน expansion นี้ก็ยังคงเน้นไปที่การบุกอย่างหนักหน่วง และก็เสริม deck discard ให้เก่งขึ้นเป็นอย่างมาก จากแต่ก่อน deck discard จะเก่งในช่วงต้นเกม แต่การมาของไซออน และก็ unit ตัวอื่นๆทำให้ deck discard มีพลังในการบุกอย่างล้นเหลือ แม้จะเข้าสู่ช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมก็ตาม และในส่วน World ที่ผ่านมา ผมก็ยังได้ใช้ deck Devil Sion ในการลงแข่งในรอบ16คนสุดท้ายด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง deck ที่ผมใช้ไว้ให้เพื่อนๆไปย้อนกันดูนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆติดตามรายการ Legends of Runeterra ในภูมิภาคอื่นๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Artefy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ